แกบอกว่าจะให้สิบสองงวดเนาะถ้าไม่ครบสิบสองงวดก็
ครับ
ค่อยมาคุยกันอีกทีหนึ่ง
ครับ ตอนนี้ได้แล้วแปดงวด
แปดงวด
ที่แม่ตะเคียนให้มานะครับ อืม ถือว่าแม่ตะเคียนนี่ท่านก็คือจะมีบุญบารมีสูงเนาะอาจารย์เนาะ
อืม
นะครับ ก็คือว่าทีนี้หลังจากที่วันนี้แล้ว อาจารย์มีเรื่องงามยามดีวันไหนครับ ที่ว่าจะไปขอแม่ตะเคียนอีก
ยังไม่รู้ยังไม่รู้ตอนนี้เดี๋ยว ยังไม่ได้คำนวณเพิ่มเติมตอนนี้ขอโฟกัสเรื่องหาทุนบวชเณร ให้ให้รู้ล่วงไปก่อนช่วง สามสี่ วันนี้
อ๋ออาอาจารย์จะทำอะไรครับ
คือมีลูกศิษย์ อ่ายายเขาเป็นลูกศิษย์อาจารย์แต่หลายปีแล้วแต่ยุคแรกๆเลยตั้งแต่อาจารย์เป็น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 หมอเป็นครูเป็นอาจารย์ใหม่ๆช่วงปีแรกๆเลย
ครับ ครับ
อ่าเด็ก อายุสิบห้าสิบหกนี่แหละพ่อแม่ตายตั้งแต่อายุแปดขวบอุบัติเหตุ
ครับ
ตายอยู่กับยาย ยายก็ไม่มีนาดอกอยู่กระท่อมเพิงเล็กๆอยู่เด็กเรียนดี
ครับ ครับ
เกรดเฉลี่ย สามจุดห้า สามจุดหก ทุกเทอม
ครับ
ทีนี้จบม สาม แล้วปีนี้ไม่ได้เรียนที่แรกว่าจะต่อม สี่ แต่ไม่มีทุนไม่มีเงินเรียนก็เลยหยุดปีหนึ่งที่แค่อยากเรียน
ครับ
อยากเรียนต่อพอดีอาจารย์ก็เลยคุยว่า บวชเรียนไหมล่ะ บวชเรียนมันก็ อันนี้หน่อยเราลงทุนแค่ตอนตอนบวช
อ๋อ ตอนทำพิธี
ตอนทำพิธีตอนบวช
ครับ
ก็บอกว่าเขาก็อยากบวชแต่ว่าไม่มีเงินไหนจะผ้าไตรไหนจะบาตรไหนจะเงินใส่ซองให้อุปัชฌาย์
อ๋อครับ ครับ
แล้วเราอีกอย่างมาบวชในกลางพรรษาด้วยมันจะได้ก็เลยบอกบวชเณรเขาไม่นับพรรษาอยู่แล้ว
บวชเณร
บวชตอนไหนก็ได้
ครับ
บวชเณรบวชเรียนเนี่ยเดี๋ยวบวชไปพอพอเขาสมัครภาคเรียนใหม่แล้วก็ค่อยไปลงเรียนกับเขา
อ๋อ ครับ
ก็ ทักเลยว่านี่เนาะไม่มีเงินยายเขากับ ยายแกเป็นคนที่ประเภทขี้เกรงใจคน
ครับ
ไม่กล้ายืมไม่กล้าหาเงินใครเพราะแกกลัวว่าหาเงินเขาแล้วกลัวแกกลัวแกจะหาใช้เขาคืนไม่ได้
อ๋อ ครับ แต่ว่าอยากบวชให้หลาน
อยากบวชให้หลานอยากให้อยาก อยากให้หลานได้บวช
ครับ
อาจารย์ก็อยากให้บวชเพราะว่าเด็กอนาคตไกล
ครับ
เกรดเฉลี่ย สามจุดห้า สามจุดหก ทุกเทอมเนี่ย
อืม ครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ธรรมดานะ
ครับ
สมัยก่อนอาจารย์เรียนแท้ๆยังเกรด หนึ่งจุดห้า เอง
อืม ครับ อ๋อ ก็คือว่าตอนนี้ก็ขาดทุนในการทำพิธีในการบวชใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่
อืม อาจารย์ก็อยาก อาจารย์นี้เป็นคนบวชให้หรือว่าก็ไปบวชที่วัดปกติใช่ไหมครับ
คือไปบวชที่วัดปกติอาจารย์เป็นโยมบวชให้ไม่ได้อยู่แล้ว
อืมครับ อืม
แต่หาทุนหาอะไรพาไปบวช
ครับ
พาไปบวชแล้วอาจจะหาวัดให้ให้อยู่
อืม ครับ เอฟ ซีท่านนี้บอกอยากช่วยงานนะครับ
อ่า
เดี๋ยวแอดมินจะให้เบอร์โทรอาจารย์ไปนะครับ ผมท้ายคลิปเนาะ
อืม
นะครับ แล้วก็จะให้ดูสถิติเก่า ทีนี้เรื่องขอเนี่ย อาจารย์สามารถนัดวันได้ไหมครับ ว่าจะเป็นวันไหนอะไรยังไง
เดี๋ยว วันนี้วันอะไรนะ
วันนี้วันพฤหัส
ศุกร์เสาร์ อาทิตย์ จริงๆอยากได้วันอาทิตย์นะ
อ๋ออาจารย์อยากได้วันอาทิตย์
ใช่ เพราะว่ามันจะได้ กะว่าวันนี้พฤหัสเนาะศุกร์เสาร์มันสามวันเนี่ย
ครับ
สี่วัน สามวันสี่วันวันอาทิตย์เนี่ยเพราะว่าพรุ่งนี้อาจารย์จะทำพิธีตัดกาฝาก
อ๋อพรุ่งนี้อาจารย์จะทำพิธีตัดกาฝากใช่ไหมครับ
ใช่ น่าจะเตรียมของหลายอย่างอยู่
ครับ
กาฝาก หายากพอสมควรอยู่กาฝากต้นกาหลง
อ๋อครับ
คนบางคนนี่หาแทบตายหาไม่ได้นะ
ครับ
อันนี้เด่นเด่นทางสายเสน่ห์ พวกค้าขายเสน่ห์เนี่ย
อืมครับ ครับ
มีคนก็ให้กิ่งละพันแล้วอาจารย์ไม่ให้เพราะถ้าให้ไปแล้วไม่รู้จะหาวันไหนได้อีก
ครับ ครับ
อาจารย์เลยว่าตัดเอามาลงจะมาบดทำเป็นพระ
ครับ
นะทำเป็นพระไว้ อ่าใครอยากบูชาใครอยากนึกว่าไปอีกทีหนึ่ง
ครับ
เดี๋ยวเราจะตัดทำพิธีได้ฤกษ์ดีพรุ่งนี้ จะทำพิธีตัด
ครับ
แล้ว วันอาทิตย์ส่วนวันเสาร์เนี่ย วันเสาร์อาจารย์มีแขกนัดแขกไว้อยู่
ครับ
ไม่รู้ว่าเขาจะมาเวลาไหน
ครับ
เพราะฉะนั้นจริงๆก็ได้เป็นวันอาทิตย์
เป็นวันอาทิตย์
วันอาทิตย์
วันอาทิตย์ที่จะถึงนี้ใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่
อ๋อคืออาจอาจจะมีมีน้ำมีเหล้ามีอะไรไปเลี้ยงแม่ตะเคียนนี้ใช่ไหมอาจารย์
ใช่
อืมครับ
เพราะว่าไม่ใช่อะไรหรอกอาจารย์ต้องไปหาซื้อเหล้าโทด้วย
ครับ
รอบที่แล้วก็ไม่ได้เหล้าโทไปแกก็บ่นอยู่
อืมครับต้องซื้อหมากซื้อพลูใช่ไหมครับอาจารย์
ซื้อหมากซื้อพลูหมากพลูมันก็หาไม่ยากหรอกไอ้สำคัญเหล้าโทนี่แหละ
ครับ
พอรอบก่อนหน้านี้อาจารย์ อ่าคนที่เขาทำเนี่ย รอบนี้เขาไม่ได้ทำอาจารย์ก็ต้องไปหาซื้อจุดอื่นที่อื่น
ครับ
ต้องหาเหล้าโทหน่อย พอตาเจ้าห้วยแกชอบเหล้าโท
ครับ ครับแต่แม่หลักๆเลยแม่ตะเคียนบอกว่าจะให้สิบสองงวด
สิบสองงวด
ครับ อันแกแกได้บอกไหมครับอาจารย์ว่าจะให้สามตัวงวดไหนมีไหมครับ แกจะให้สามตัวไหม
แกไม่เชิงนะแกบอกว่าเดี๋ยว ให้เท่าให้เท่าที่ให้ได้นี่แหละสิบสองงวด
อ๋อให้เท่า ครับให้เท่าที่ให้ได้
แต่ว่างวดสุดท้ายงวดสุดท้ายงวดที่สิบสองแกอาจจะ มี รางวัลพิเศษให้แกว่าอย่างนี้แต่แกไม่ได้พูดตรงๆว่าจะให้สามตัว
อ๋อ ครับ
แต่อาจารย์คิดว่ารางวัลพิเศษมันน่าจะสามตัวนั่นแหละ
แสดงว่าต้องมีสามตัวแน่ๆใช่ไหมอาจารย์
มันต้องมีสามตัวแน่ๆเพราะว่าแกบอกว่าจะให้รางวัลพิเศษอยู่
โอ้ครับ ครับ
นอกจากที่นอกจากสามตัวบนถ้าพิเศษกว่าสามตัวบนก็มีแต่รางวัลที่หนึ่งกันแหล้ว
เนาะอาจารย์เนาะ
โน่
อันนี้ได้สองตัวแล้วถ้าพิเศษกว่าอันนี้ก็ต้องเป็นรางวัลที่หนึ่งแล้วครับอาจารย์
เออ นั่นแหละ
อืม แล้วออกตัวโดดเด่นนั้นเรื่องเรื่องของเรื่องนะครับผมให้มาหนึ่งหกสี่
อืม
เข้าทั้งบนทั้งล่างนะครับอาจารย์ตรงตัวนี้ที่อาจารย์ให้มาด้วย
อืม
นะครับ อืมไม่ไปคลิปเลย อืมครับทีนี้ก็เป็นวันอาทิตย์ใช่ไหมครับอาจารย์ที่จะไปขอแนวทางแม่ตะเคียนคือว่า
อืม
เอฟ ซี ท่านไหนอยากจะช่วยค่าหมาค่าปูค่าเหล้าโทไปเรื่อยๆใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่
ครับ
ตาแกก็ให้นะตาภูมิพระผาแกก็ให้แต่ว่า
ครับ
แกมาเข้าฝันบอกแม่ แต่ว่าไอเราก็ว่าเลขมันเยอะแล้วเนาะก
ครับ
็เลยไม่ได้โทรบอกเพราะว่ามันเข้าแล้วแหละ
ครับ
มันเข้าแล้วแหละ
อืมมันเข้าแล้ว
คือแม่แกฝันว่าคนแก่ ผู้ชายมานอนตายหน้าบ้านเนี่ย
ครับ
มานอนตายหน้าบ้าน เออ แล้วคนแก่นี่แกบอกว่าหน้าเหมือนตาภูมิฟ้าผ่าถ้าที่แกเคยฝันรอบที่แล้วแกก็ว่า ตาภูมิฟ้าผ่าในหน้าแบบนี้แหละรอบนี้ก็เห็นว่าฝันอีก
ครับ
เขาก็ถมถมดินหมดเลย ยกเว้นแต่ขากับแขนชี้ออกอย่างเงี้ยแล้วแล้วแล้วนิ้วแล้วนิ้วเขาชี้อยู่อย่างเงี้ย
อืมครับ ครับ
เออ
อืมครับ
แม่แกเลยบอกโอ้ตายกระสุน ขาแขน ชี้เจโดเจเดออกมาก็ เป็นสี่หรือเปล่า
อ๋อครับ
ก็ชูนิ้วอย่างเงี้ยก็น่าจะหนึ่งมั้งแกก็ว่าอย่างนี้เนาะ
อ๋อคือคือแม่เป็นคนฝันใช่ไหมครับอาจารย์
แม่เป็นคนฝัน
ฝันว่าเขานอนนอนก็หนึ่งไอ้ขาชี้มันก็นับหนึ่งสองสามสี่
คนตายก็ศูนย์
อ๋อ ครับแสดงว่าคุณแม่ก็มีก็คือว่าบางทีเนี่ยแกแกก็ชอบมาบอกแม่
นี่ เมื่อวาน เมื่อวานไปไหว้แก
ครับ
ว่าจะไปขอขอแกย้ำอีกรอบหนึ่งแหละพอดีฝนตกไม่ได้ขอเลยกลับเลยจุดธูปบอกไปเฉยๆแล้วก็กลับ
ครับ
ก็ถูก
ครับ
แกก็บอกว่าตามมาเข้าฝัน
โอ้สี่หนึ่งมาเต็มเต็ม
แกก็มาเข้าฝันแม่ศูนย์สี่หนึ่งเต็มๆแกแม่ก็ตี้ไล่ได้สักศูนย์สี่หนึ่งได้ศูนย์สี่หนึ่งกับศูนย์สี่เก้า
โอ ของแม่ใช่ไหมครับ
แม่ใช่
แม่
โอ้
แม่แกฝัน
ฝัน
ครับ
เมื่อคืน
อ๋อก็คือว่าเป็น
เมื่อคืนที่ผ่านมาน่ะก่อนที่หวยจะ
ครับ
อ่า
ออก
ครับ โอ้ตาตาภูมิฟ้าผ่านี่ปู่แกมาบอกถึงบ้านเลย
ใช่
อ๋อครับ
เสียดายซื้อเอาสิบบาท
แต่เสียดาย ซื้อน้อยไปหน่อย
อืม
และอีกอย่างก็ที่ไม่ได้โทรหาแอดมินเพราะว่าเลขเก่ามันก็หลายตัวแล้ว
อ๋อครับ ครับ
อืม
ถ้าจะเพิ่มไปอีกก็จะว่ามันจะเยอะเกินเนาะ
กลัวเอฟ ซี จะสับสนนะครับ
สับสน
อืม
อืม
เลยตัดสินใจไม่โทรดีกว่า
ก็แต่ว่าแนวทางที่ให้ไปนี่คือว่าเรามั่นใจว่ามันจะออกอยู่แล้ว
มันเรามั่นใจว่าจะออกอยู่แล้ว
ครับเพียงแต่ว่ามันไม่ได้สามตัวเนาะอาจารย์นะครับแต่สองตัว
นั่นแหละ
เอฟ ซี ก็ยิ้มได้
ค่ะสำหรับอาจารย์น้อยนะคะ ก็รออาจารย์ไปขอแม่ตะเคียนนะคะ ถึงจะได้ต่องวดนะคะ ก็ให้กดติดตามกดรอไว้นะคะ ทางช่องก็เสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ค่ะ วันนี้ก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ